เปิดสามตัวจ้ะ
เปิดสามตัวคมหนึ่งกับสองตัวเนาะ
แม่นจ้ะแม่สอยท้องจ้ะ
แม่ซอยท้องนี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
ซอยท้องสูงร้อยสี่สิบห้า
แรกค่ะ
ตัวแรกเป็น ตัวนี้เนาะเป็นตัวผู้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นแม่เลย ยี่สิบแปดมกราแปดมกรา
จ้า ทานสามรอบแล้วค่ะ น้องนางจ้ะ
แม่นางน้องนางสามเก้าเนาะ
จ้าประกันไว้สามเก้าแต่ว่ากับว่าได้ร้อยสี่สิบละ ปานสุรินทร์จ้ะสายปานสุรินทร์
ลูกสาวของปานสุรินทร์
จ้า
สายปานสุรินทร์
น้องนวลตาจ้า
น้องนวลตานวลตานี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบจ้ะสามสิบบวก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เขาอยู่กับคุณแม่อย่างครับคุณ
น้าจ้ะ
คุณแม่นาอยู่บ้านไหนครับ
บ้านหนองทุ่มจ้ะ
สุ่มตำบลหนองหินลาดเนาะ
แม่นจ้ะ
อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น มื้อนี้สิเปิดจากตัวครับคุณแม่
เปิดสามตัวจ้ะ
เปิดสามตัวคมหนึ่งกับสองตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับมาเบิ่งแม่แรกแม่แรกแล้วซื้อว่างไหนครับ
แม่สอยท้องจ้ะ
แม่ซอยท้องนี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
ซอยท้องสูงร้อยสี่สิบห้า
จ้ะ
ประกันได้เลยป่ะครับเนี่ยสูง
แม่นจ้ะ
เขาได้ลูกจากตัวแล้วครับ
ตัวแรกค่ะ
ตัวแรกเป็น ตัวนี้เนาะเป็นตัวผู้นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
เขาเป็นสายใดครับเนี่ย
เอ้ย พระพญาหงส์จ้ะ
ลูกพญาหงส์เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่มีใบสิ
เพราะจะเป็นเพิ่นบ่เก็บใบไว้
ครับ ได้จากเดือนหรือพวกเนี่ย
ลูกได้สามเดือนกว่าจ้ะ
ครับ ตอนนี้แม่เพิ่น แม่เพิ่นใส่
เบิ่มจูเนียร์
เพิ่มจูเนียร์
จ้ะ
ใส่เบิ่มจูเนียร์เลย ยี่สิบแปดมกราแปดมกรา
จ้า ทานสามรอบแล้วค่ะ
ครับ
ยังไม่ได้ตรวจท้อง
ยังบ่ทันได้ตรวจท้องเนาะ
จ้าให้ไป
ให้ไปรุ่นเอา
จ้าไปรุ่นเอา รับประกันสูงรับประกันตำหนิจ้า
ครับบ่มีตำหนิเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับอันนี้ถ่ายอยู่ในคอกแล้วพี่น้องบ่มีสถานที่ฝนกระตก ครับ ครับคอคอคอแล้วก็สามอ่อง แล้วซื้อว่างไหนก่อนแม่นี่
แม่สร้อยท้องจ้ะ
แม่ใส่ท้องกับลูกที่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ สองแสนสองจ้ะ
สองแสนสองหมื่น
จ้า
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
ห้าเจ็ดหกหนึ่งค่ะ
ห้าเจ็ดหกหนึ่ง
แม่นจ้า
ครับมาเบิ่งตัวจริงมาต่อรองกับเราได้
จ้ามาต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองได้หลายวะครับ
ได้อยู่ค่ะ
ครับ ว่า
มาตามมาหอดมาถึงกันจ้าควายสูงจ้า
ไว้สูง ความสูงความสูงนี่ร้อยสี่สิบหกเนาะ
จ้า ร้อยสี่สิบห้าประกันร้อยสี่สิบห้าจ้ะ
ครับประกันไว้ร้อยสี่สิบห้า ตัวตัวนี้เป็นตัวแรกสุดท้ายแล้วเนี่ย
จ้า ลูกตัวแรก
ครับ ของพอแล้ว ครับไปเบิ่งตัวที่สองนะครับบังบังพี่น้อง
จ้า
ตัวที่สองนี่เราซื้อว่าจังไดครับ
น้องนางจ้ะ
แม่นางน้องนางน้องนางนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่เอ้ยร้อยสี่สิบสามเก้าเนี่ยนะจ้ะสามเก้าสี่สิบ
ประกันไว้สามเก้าเนาะ
จ้าประกันไว้สามเก้าแต่ว่ากับว่าได้ร้อยสี่สิบละ
เป็นควายแม่แม่สาวไง
จ้า
ตัวนี้ย่างหนาเด้อพี่น้องแล้วเป็นควายสายใดครับเนี่ย
ปานสุรินทร์จ้ะสายปานสุรินทร์
ลูกสาวของปานสุรินทร์นี่สั่น
จ้า
สายปานสุรินทร์ ตอนนี้เราท้อง ท้องนี่ใส่ก็เจริญเลยเนาะ
แม่นจ้ะ ผ่านสองรอบจ้ะ
ผ่านสองรอบแล้วแต่พอท่านได้ตรวจท้องเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ ยาวดีจ้ะ ขาใหญ่
ครับใบหลอดอันนี้ใบหลอด
อ่องคองาม ถึงหนาถึงยาวจ้ะ
กับย่างหนา
งามพร้อม
ครับอ่องคอ อ่องคอกับชัดเจน
จ้ะ
พุงน่อง ควายสาวท้องแรก สูงได้ขนาดนี้มีตำหนิป่ะครับ
บ่จ้ะบ่มีตำหนิค่ะรับประกันตำหนิ ผิวงามจ้ะ
หางเราก็เป็นพวง กับผิวแล้วก็งามครับ ยังหนา
งามหมดจ้ะบ่มีหม่องติ
อนาคตที่ไปไกลอยู่พี่น้อง
<laughs> จ้ะถึงหางถึง ดากท้ายดีจ้ะ
เราซื้อว่ายังไงก่อนล่ะ
น้องนางจ้ะ
น้องนางนี่เปิดไปเปิดราคาให้พี่น้องเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ยี่สิบสองอะจ้ะ
สองแสนสอง
จ้า
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะครับ
ได้จ้ะ
ครับเปิดโทรศัพท์อีกไหมครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
ห้าเจ็ดหกหนึ่ง
ห้าเจ็ดหกหนึ่ง
จ้า
ครับมาเบิ่งเอาย่างนา น้องเราก็ มันไข่ๆอยู่ ไปรุ่นเอาแล้วว่า
จ้า ให้เป็นรุ่นเอาคันสิตัวก็ย่านเสียดายเจ้าของน่ะ
ครับพันติดตัวนี่ที่ได้ราคานี่บู๊เนี่ยที่
จ้าบ่ได้ราคานี่ <laughs> กันตรวจให้เพิ่นเป็นรุ่นเอา
ครับ ไปพ่อกับตัวสุดท้ายวันพี่น้องพ่อกับตัวสุดท้ายวัน
จ้า
ตัวสุดท้ายแม่สาวน้อย
จ้า
ชื่อว่าจังไหนครับแม่สาวน้อย
น้องนวลตาจ้า
น้องนวลตานวลตานี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบจ้ะสามสิบบวกสามสิบเอ็ดพุ่นละ
ครับสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวก
จ้า
สามสิบบวกจำนี่แต่เนาะ
จ้า
แล้วเป็นสายใดคุณจังหวะพัน
น้ำ เป็นนั่น ทราย ทรายกลมละจ้ะว่าเป็นลูกเด่นพี่บุญสั้นจ้ะ
อ๋อ
ตามแห่งบ่นี่ใบมัน
ครับบ่มีใบบ่มีเอกสารเนาะ
จ้า ใบบ่ได้เก็บไว้
ครับ ขวัญเราก็ดีดีพี่น้อง
จ้าขวัญงาม
นวลตานี่สิเปิดราคาให้พี่น้อง ไปเลี้ยงนี่เท่าใดครับ
เจ็ดสิบแปดจ้ะ
เจ็ดหมื่นแปดพันเนาะ
จ้า
ของคอเราเออบอกข้าวแข้งขางาม แข้งขาใหญ่ พุงน่อง หน้าหลัง บ่มีตำหนิเนาะ
จ้าบ่มีตำหนิจ้า
ครับ สีเต่า ขวัญก็ดี สนใจตัวใดก็โทรมาหาแม่นาครับเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งแปด
สามหนึ่งแปด
ห้าเจ็ดหกหนึ่ง
ห้าเจ็ดหกหนึ่ง
จ้า
ครับท่านก็ไว้เท่านี้ก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า